สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม ท่านผู้ชมที่น่าฮักและก็เดินหาทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เข้าป่าเหมือนเดิม
จ้า
นี่รุดกันครับ
มาเลาะๆ เล็มๆ ไปเนาะจ้ะจักสิหมานบ่
ครับผม
ครับผม เห็ดก็เริ่มห่างแล้ว นี่จ้ะ เขามากับพ่ออยู่
เดินมาครับ
เจออยู่
ผมนี่มีกี่อยู่เนาะ
กำลังออก เห็นสองดอก นี่จ้ะ
ครับ ดอกครับ ดอกครับ ครับ
นี่ก็ได้ ไม่เหี่ยวเด้อ
ครับ
ตุ๊กตาจ้ะ
โอ้ เป็นไงวะเนาะ
ยังออกยังมีให้เก็บอยู่เนาะ
ครับ
จ้า เห็ดเผิ้งอันนี้ก็ออกดีเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ขาก็เหี่ยว โอ้ย บานเปิงเคิง
บานเปิงเคิง โอ้ย งามอยู่เนาะ ครับ
ยังเหลือจูม
คนก็มีอยู่เนอะ ครับ
เหลือสองดอก
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เก็บไปเก็บมา พ้อเห็ดผึ้งแดงอะจ้ะ
ครับ
ออกใหม่ก็มี
ครับ
เฒ่าก็มีเนาะจ้ะ
หน้าแตกหน้าลายแล้ว ผึ้งครับ
แมงวันก็ได้
แมงวีตอมนี่แน่นอนเนาะ
จ้ะ ยังออกเรื่อยๆ
ครับ บานครับ ครับ
งามเนาะ
ครับ
มัน ดอกหนึ่งอยู่นี่
เห็ดระโงกน้อย
เห็ดระโงกน้อย
เหลือง
ลากออกเมื่อกี้นี่กะ
โอ้
พูดห้ามพูดมา
พูด พูด ไป ใช่ ใช่
โอ้ย
โอ้
พี่เพิ่นได้จนเต็มหาบเนาะ
ครับ ครับ น้ำเห็ดบ่
พี่สะใภ้บ่าวชัย ได้จนเต็มหาบว่ะ โอ้ย ตอนนี้บ่าวชัยขึ้นมารอบหลัง
ครับ
งามขนาด
ครับ
เอ้า
ไง
เขาเก็บ
มาแล้วครับ
ออกมาหำแล้ว
นึกว่าบ่มีหมู่เนาะ มีอยู่ครับ
หมวก
ครับ
ดอกจูม ดอกบานเห็ดตะไคนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ก็หวานเด้อจ้ะนี่ เห็ดดินเนาะ เห็ดแดงขากรอบ ขาพัว ดอกจูมเพิ่นเนาะจ้ะ
ครับ
ส่วนมากจะเอาไปนึ่งรวมกับเห็ดดิน เห็ดนาแหล่นี่เนาะ
ครับ
ที่พี่สะใภ้ไอ้ชัยเก็บมื้อนึงกะเนาะ
ครับ
เห็ดอันนี้แหละจ้ะ รวมกับเห็ดกอเนาะ มันกำลังออกเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ออกห่างๆ กันเนาะแต่ว่าเป็นป่านี่แม่นหมดเลยเพิ่นออก
ครับ กอบาน
<laughs> ก้มไปก้มมา หาเบิ่งเห็ดอันนั้นแล้วจ้ะ เห็ดกอแดงละ
ครับ ครับ
นี่มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นกอขาวจ้ะ
กอขาว บาน อะไรกันนะ บานหมดเลย
บานหมดเลย
ได้ปะ
อันนี้ได้อยู่ อันนี้บ่ได้แล้วนะเจ้า อันนี้ก็ได้อยู่ ดอกนี้ก็เก็บไว้ ได้ปะจ๊ะเนี่ย พัวแล้วเนาะ
พัว
เดี๋ยวนี่จุ่ม เห็ดนี่นึ่งหวาน เนาะ
ละโงก
เห็ดละโงกอยู่ดอกเดียวจ้ะ
เห็ดไข่
เห็ดด่าน เห็ดไข่ คือบ่ออกหลายๆ เลยเนาะ เห็ดนี่ ดอกใหญ่ดอกหนาแซ่บเด้อจ้ะ ปาดหญ้าก่อน น้องเพิ่นออกขำหญ้า ดอกนี้บ่ได้ละ เฒ่า
ไข่
เห็ดเรา เห็ดเราเอง โอ้โห นี่ดอกหน่อยใช่ไหม ขึ้นดอยนี่ โคตรดอยพี
เนาะ
จ้ะ ได้ตาหน่อยนึงแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเอาเสื่องไว้ตามไหน ตามตูบนี่ก่อนเนาะจ้ะ
ครับผม
ที่ว่าเห็นว่าเป็นบ้านคนบ่แม่นเด้อจ้ะ มันเป็นแหล่งเลี้ยงงัวเพิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นหยังหั่นนี่
ครับ ตูบ
ตูบเลี้ยงงัวจ้ะ เพิ่นก็แป้งหม่องนอนนำ <laughs> มันบ่แม่นหมู่บ้านในภู ในป่าบ่ ครับ มันเป็นแหล่ง เป็นหม่องคอกงัวเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้จะขึ้นเอาไปไว้เนาะ โอ้ ข้างที่ของมัน
ตะไคร้ครับ เน่าก็มีเนาะ จ้ะ สองสามดอกครับ
โอ้ย หม่องนี้ดอกใหญ่แฮะเนาะ
ครับ เอาเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้
มามื้อนี้จะได้
งานหมด มันเป็นล่ำเหลือเนาะ บานสองดอก
โอ้ นี่ก็เละไปอีก
ครับ
นี่ นั่นมีอีก อู้ หอมสอดสอด
หอมซึ้ง หอมซึ้ง
หอมกระจัดกระจาย โอ้ย ตำป่นหอมคัก นี่ก็ยุบแล้วจ้ะ ด้านนี้เห็นดอกหนึ่ง โอ้ย มาเกิดหม่องบ่มีต้นไม้เนาะ แดด เปื่อยลงแล้วกัน ดอกบานจ้ะ
อ่ะ ผลงานของเฮาครับ วันนี้เห็ดดินเนาะ เห็ดรวมทั่วไปครับ
เห็ดรวมนะจ๊ะ เห็ดตะไคเห็ดระโงกได้หน่วยเดียว
ครับ <laughs>
รวมๆ กันนะจ๊ะเนาะ
ครับ
เริ่มเห็ดก็เริ่มห่างแล้วแหละเนาะ ครับ ช่วงนี้
เริ่มห่าง
รอฝนชุดใหม่นะจ๊ะ
ครับ รอแหมชุดเนาะ
จ้ะ รอแหมชุด เห็ดก็เริ่มห่าง ถ้าอีกชุดฝนตกก็เห็ดผึ้งก็จะคงสิออกแล้วเนาะ
ครับ นี่ดอกบานให้หน่อยเนาะ ตะไคครับ เห็ดดิน เห็ดรวม หลายๆ อย่างอยู่ครับ
เลาะก็พอได้เก็บอยู่เนาะนะ
ครับผม
มันหักแดดแฮงเอาผลมื้อนี้
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเนอะนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เนอะนะครับ
จ้า
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า